더 끝까지 날 바꾸려 하지 마. 아니면 차라리 다른 사람 만나. 투덜대지 마.
สวัสดีค่ะท่านผู้ชม ตอนนี้เรามาถึงหน้าห้างเซ็นทรัลพระรามเก้ากันแล้วนะคะ วันนี้เป็นงานเปิดตัววันแรกของห้างค่ะ บรรยากาศคึกคักมากเลย คนมารอคิวกันตั้งแต่เช้าเลยนะคะ เดี๋ยวเราไปดูกันนะคะว่าบรรยากาศเป็นยังไงบ้าง
너에게 날 맞추지 마. 나에게 더 바라지 마. 거품처럼 커진 맘을
คุณผู้ชมคะ ห้างเซ็นทรัลพระรามเก้านะคะ เป็นศูนย์รวมสินค้าต่างๆมากมายเลย ช็อปแต่ละช็อปที่นี่นะคะ นับว่าอลังการมากๆ และที่นี่ยังเป็นแหล่งรวมร้านอาหารชื่อดังนะคะ ในระดับพรีเมียมอีกด้วย หนึ่งในนั้นค่ะ ก็คือร้านอาหารคิมจู ซึ่งเป็นร้านอาหารเกาหลีสูตรราชวงศ์ค่ะ ร้านคิมจูมีมาแล้วหลายสาขาค่ะ แต่วันนี้เราจะพาทุกท่านมาชมกับบรรยากาศการเปิดร้านสาขาพระรามเก้า การเดินทางมาที่นี่ง่ายๆค่ะ เราแค่ลงรถใต้ดินนะคะ มาขึ้นสถานีพระรามเก้า ออกประตูที่สอง เราก็จะพบกับห้างเซ็นทรัลเลยค่ะ
웃다가 가끔 우울하면 어때? 좋다가 갑자기 싫어짐 어때? 왜 자꾸 그래 너 나를 모르니?
พอเข้ามาในห้างนะคะ เราเดินตรงมาค่ะ พอมาเจอผังตรงนี้นะคะ เราก็ดูคิมจูอยู่ชั้นเจ็ดค่ะ อยู่ที่เจ็ดหนึ่งสอง เดินตรงมาขึ้นบันไดเลื่อนตรงนี้ ไปที่ชั้นเจ็ด เราก็จะเจอเลยค่ะ
있는 그대로 생각해봐. 보이는 대로 날 바라봐줘. 거품처럼 커진 맘을
มาถึงหน้าร้านคิมจูกันแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกสักครู่เราจะมีภาพบรรยากาศของการเปิดร้านในวันนี้ให้กับพวกเราได้ชมกันค่ะ
말은 좀 예쁘게 해. 웃을 땐 얌전하게 연락은 좀 자주 해. 너나 잘해. Hey.
ค่ะพอเราเข้ามาในร้านนะคะ เราก็จะได้พบกับบรรยากาศเป็นกันเอง การตกแต่งที่นี่ตกแต่งสไตล์โมเดิร์นเกาหลีค่ะ มีภาพของตึกโซลทาวเวอร์นะคะ ซึ่งใครที่เป็นคู่รักก็จะต้องรู้ว่าตึกนี้นะคะ เวลาที่คู่รักเขาไปเที่ยวกัน ก็จะไปคล้องกุญแจแห่งความรัก แล้วก็โยนกุญแจทิ้ง เป็นสัญลักษณ์ของการรักกันชั่วนิรันดร์นะคะ สำหรับคอเกาหลีนะคะ คงจะรู้จักเกาะนามิ ซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของเกาะแห่งความรักไปถ่ายทำซีรีส์ดังๆของเกาหลีหลายๆเรื่องเลยค่ะ รวมทั้งมีภาพของพระราชวังเคียงบองชุก ซึ่งทำให้เรารู้สึกเหมือนอยู่ที่เกาหลีจริงๆค่ะ
너에게 날 맞추지 마. 나에게 더 바라지 마. 거품처럼 거짓말을 Bubble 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 pop bubble bubble pop pop 있는 그대로.
ตอนนี้รอคิวเอ่อคิมจูอยู่ใช่ไหมคะ
ได้ ใช่ค่ะ
อ่าไม่ทราบเคยทานสาขาไหนมาก่อนครับ
มีแฟชั่นไอแลนด์ซีคอนสแควร์ค่ะ
ที่นี่ค่ะ
แล้วเมนูที่ชอบอะคะ
ก็เป็นบุฟเฟ่ทะเลค่ะ
เนื้อค่ะ เนื้อ กิมจิ หมูค่ะ
ขอให้เปิดสาขาใหม่เรื่อยๆนะคะ
เปิดสาขาใหม่นะคะ
너에게 날 맞추지 마. 나의
อยากจะสัมภาษณ์ความรู้สึกของลูกค้าที่มารอคิวที่คิมจูนะคะ เพราะวันนี้คิวยาวมากเลย สวัสดีค่ะ พี่เคยไปทานที่ไหนมาก่อนคะ
ทำยูเนียนเซ็นทรัล
ปกตินี่ทานคิมจูบ่อยไหมคะ
ก็แล้วแต่แล้วแต่โอกาสอยากก็มา <laughs> ไม่
แล้ววันนี้
ไม่จำกัดบางทีก็กินกินซ้ำซ้อนอย่างเงี้ยเงี้ยแล้วแต่จังหวะ
เออ แล้ววันนี้ทำไมถึงมารอคิวที่นี่คะ
จังหวะ วันนี้ตั้งใจมาทานนะ
ตั้งใจมาทาน
ตั้งใจมาทาน
เพราะว่าเป็นวันเปิดร้านวันแรก
อยากกินนะไม่ใช่ค่ะอยาก
ปกติมาทานเมนูอะไรคะพี่
อ่าบางทีก็บุฟเฟ่ต์ค่ะ
ไม่ช่าง
ทุกทุกปีจะเลือกเป็น à la carte นะมันได้หลายแบบ
อ๋อ ใช่ใช่
มันได้ลองชิมหลายแบบแต่วันนี้เนี่ยจะมาเลือกแบบที่ยังไม่เคยทาน
อ๋อค่ะ
เพราะลดยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ใช่ใช่ใช่ ขอบคุณมากนะคะ เคยไปทานคิมจูมาก่อนไหมคะ
เคยค่ะ
ส่วนใหญ่ไปสาขาไหนคะ
เซ็นทรัลลาดพร้าว
ค่ะ แล้ววันนี้ตั้งใจมาที่นี่เลยเหรอคะ
ค่ะ เห็นมันเปิดใหม่
อ๋อ วันนี้มีส่วนลดให้ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ
ค่ะ
ปกติจะชอบเมนูอะไรคะ
ข้าวยำเกาหลีอะค่ะ
อ๋อ นี่รอนานๆอย่างนี้นี่รู้สึกไงบ้างคะ
หิว หิวมาก
แต่ว่ายังเป็นแฟนยืนหยัดรออยู่ใช่ไหมคะ ค่ะ งั้นรอสักครู่เดี๋ยวได้ทานแล้วนะคะ ขอบคุณค่ะ รอคิวคิมจูอยู่ใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
แสดงว่าเคยทานที่ที่อื่นมาก่อน
เอ่อ เคยทานร้านอาหารประเภทนี้มาก่อนครับ
อ๋อ แต่ยังไม่เคยลองคิมจูใช่ไหมคะ
ยังไม่เคยร้านนี้ครับ
ค่ะ วันนี้นี่เราเปิดสาขาเป็นวันแรกนะคะ
ครับ
มีส่วนลด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์
ครับ
ที่นี่มีทั้งเมนูบุฟเฟ่ต์แล้วก็ à la carte นะคะ
ครับ
เอ่ออยากจะให้ลองทั้งสองเมนูเลย
ใช่ครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ก็นี่ตั้งใจรอครับ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
ครับ
สวัสดีค่ะ อยากจะขอสัมภาษณ์นิดนึงนะคะ
ค่ะ
วันนี้รู้จักร้านคิมจูได้ยังไงคะ
เอ่อเคยไปทานที่เซ็นทรัลเซ็นทรัลลาดพร้าวอะค่ะ
อ๋อ แสดงว่าเป็นแฟนคลับของคิมจูอยู่แล้ว
อืม อร่อยค่ะชอบชอบหมูเกาหลี
ส่วนใหญ่ชอบเมนูอะไรของคิมจูคะ
เอ่อชอบข้าวแล้วก็บุฟเฟ่ต์อะค่ะ
อืม ข้าวยำกับบุฟเฟ่ต์นะคะ
อืม
แล้วก็เอ่อเคยเข้าไปดูเว็บไซต์ของคิมจูหรือยังคะ
ยังไม่เคย
เราเข้าไปดูนะคะ เพราะว่าคิมจูมีโปรโมชั่น แล้วก็มีส่วนลดให้เข้าไปคลิกไลค์ที่ Facebook ด้วยนะคะ
ไม่เคยค่ะ
เรารู้จักร้านคิมจูได้ยังไงคะ
ก็พี่สาวอะค่ะพี่พี่หนูเขาแนะนำอะค่ะว่าอร่อย
เคยไปทานที่สาขาอื่นมาก่อนไหมคะ
ไปทานที่ยูเนียนมอลล์ค่ะ
อ๋อ แล้วชอบเมนูอะไรของที่นี่คะ
เอ่อตัวหนูจะชอบกินเบคอนนะคะ
เหรอคะ ส่วนใหญ่จะมาทานบุฟเฟ่ต์ใช่ไหม
เบคอนอร่อย ใช่ค่ะ
ที่นี่เมนู à la carte ก็อร่อยนะคะ เป็นข้าวยำเกาหลีนะคะ แล้วก็มีอีกหลาย ๆ อย่างเลย บะหมี่ดำก็อร่อย ต้องลองทานดูนะคะ เป็นเมนูแนะนำเลยค่ะ ที่คิมจูนะคะ มีกิจกรรมแล้วก็โปรโมชั่นต่างๆ มากมาย อย่าลืมเข้าไปติดตามได้ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท KimJu food ดอท คอม และเข้าไปรับโปรโมชั่นดีๆที่แฟนเพจ Facebook นะคะ แล้วพบกันเร็วๆนี้ค่ะ